เข้ามาช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ต้องหยุดแล้วก็เก็บของที่คิดว่าจะพังได้ เพราะว่าน้ำมันเริ่มสูงระดับเอวแล้วตอนนี้ เปรียบ เปรียบเลยเข่าขึ้นมาเนี่ย ฮะ ไม่มีว่ะ ไม่ห่วงละ จม
นกแอร์สวัสดีค่ะ สายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี ห้าเจ็ดศูนย์ ดี ดี ห้าเจ็ดศูนย์ พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ ณ ประตูทางออกหมายเลข สามสิบสาม ประตูทางออกหมายเลข สามสิบสาม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Landmark นะครับ เราจะเดินทางไปเขื่อนเชี่ยวหลาน เขื่อนเชี่ยวหลานก็หลายคนอาจจะรู้จักหรือว่าเคยไปหรือว่าได้ยินชื่อมาแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยยังไม่เคยไป ครั้งนี้ครั้งแรก ไม่รู้เลยว่ามีอะไร แต่รู้ว่ามีวิวสวยแน่นอน เราจะไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กับทีมนะครับ ไปลุยกัน ได้ข่าวว่ามีถ้ำด้วย ไปดูถ้ำสิ
เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับถ้ำบ้างไหม
เฮ้ย ที่จำได้แม่นๆเลยอะที่จำได้แม่นๆเลยคือ ตอนนั้นไปทริปกับเพื่อนที่ลาว เป็นทริปที่แบบ น่าจะโหดเป็นอันดับ อันดับสามจากทุกทริปที่ผมเคยไปมา ที่บอกว่าโหดเนี่ย เพราะว่าเราต้องไปพักอยู่หน้าถ้ำ อีกเช้ามาวันหนึ่งอะเช้านะ สูบลมเรือ แล้วก็แบกเรือเข้าไปพายในถ้ำ ซึ่งมีระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตร แล้วก็ต้อง พายแบบทวนน้ำอะไรอย่างเงี้ย จากประสบการณ์ที่เดินมาทางนี้ก็ ธรรมดาครับ ไม่เหนื่อยมาก ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร
เป็นไงบ้างพี่ เมื่อกี้
เอาเรื่องนะ เอาเรื่องอยู่เพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไร ระยะทางไม่ไกลนะครับ แต่ไอแดดเนี่ยสุดๆไปเลย <laughs> ก็เราเลือกมาในหน้าร้อนนะครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะสักสี่สิบกว่า เหมือนจะ เพราะฉะนั้นใส่เสื้อมาสองตัว ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ ก็มาถึงก็นี่ไง เราก็ได้มาหยุดพักแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อด้วย เขาเรียกว่า แพ แพยนต์ นะครับ นั่นแหละ ไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะ เพื่อเข้าถ้ำ แล้วเดี๋ยวไปดู ตอนที่ออกมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมได้ทำ จะได้ทำอะไรบ้างนะฮะ ก็เดินทางนะ เดินทางเอาจริงๆเดินทางก็มาครึ่งวันละ เนาะ แล้วก็ครึ่งบ่ายเนี่ยก็ได้ทำอะไรเยอะมาก นั่งเรือ ไปนู่นไปนี่ไปถ้ำ โห
ถ้ำนี้ชื่อถ้ำปะการังนะครับ มันจะคล้ายกับปะการังในท้องทะเลมากที่สุดนะครับ เจอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ สิบแปด ปีพอดี ถ้าเขาไม่สร้างเขื่อนหรือน้ำไม่สูงขึ้นมาเราจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้านหน้ามันเป็นหน้าผาสูงชันนะครับ พอก็สร้างเขื่อนน้ำเลยสูงขึ้นมา ตอนนี้น้ำในอ่างนี้ลึกประมาณ สี่สิบกว่าเมตรนะครับ
ลึกมาก
ครับ
แต่เขาก็ดูแบบ แอบแห้งไปแล้วเหมือนกันนะ
อ่าครับอ่ามันเข้าสู่หน้าแล้ง อ่าถ้าหน้าฝนความชื้นมันจะเยอะ
สวย สวยเลยอ่ะ สวยคือสวยแบบธรรมชาติมากๆ คือยังไม่ค่อยมีใครมาแตะต้อง คนที่มาเที่ยวจริงๆเขาก็คงรู้กฎกติกานะว่าห้ามไปแตะต้องอะไรเงี้ย รู้สึกว่ายังแบบยังสมบูรณ์อยู่เลยนะ
ครับยังสมบูรณ์อยู่
คนยังไม่ค่อยเข้ามาหรือยังไงครับ
คนเข้ามาครับแต่ว่า
มาแต่ก็เขาก็ช่วยกันดูแลใช่ไหมฮะ
ดูแลใช่ครับ
เออดีอ่ะ
ด้านบนนะครับหินที่ย้อยลงมาก็เรียกว่าหินย้อยนะครับน้ำที่หยดมาสู่ด้านล่างมันก็ขึ้นไปก็เรียกว่าหินงอกนะครับ ถ้ามันไปจนกันเมื่อไหร่ก็จะแยกเป็นเสาเสาถ้ำนะครับ เป็นหยดน้ำหยดน้ำมาส่วนที่ขาวๆมันกำลังเจริญเติบโตใหม่นะครับ
อู้
หยดน้ำที่จะลงมาเกิดจากน้ำฝนนะครับที่ตกมาจาก ที่ฝนมาตก จากด้านบนนะครับผ่านจันหินจันดินนำปลาตะกอนนำปลาแร่ธาตุนำปลาแคลเซียมนะครับทำให้มันเจริญเติบโต
มันเหมือนน้ำที่ไหลมาจากด้านบน
ใช่ใช่ครับ
เหมือนไหลมาแล้วก็อยู่ดีๆแข็งอ่ะ
ถ้าหน้าฝนถ้าหน้าฝนน้ำจะไหลลงมาเยอะ
<laughs> อ๋อ มันก็มาเรื่อยๆ ตามทาง ก่อขึ้นมาเรื่อย
ห้าปีหกปีที่ผ่านมานะครับมันเจริญเติบโตใหม่ ด้วยรอยร้าวน้ำที่ซึมออกมานะครับ
ๆ อ๋อนี่มัน
ทำให้มันเจริญเติบโตใหม่
อืม
เป็นฝอยเล็กๆคล้ายเหมือนเจราแล้วก็ใหญ่กว่านั้นครับ
แทรกออก อ๋อ
หินปูนมันจะเกาะตัวไวนะครับเจริญเติบโต
เออ เนี่ยคือเขาแทรกตัวออกมาแล้วก็
ใช่ครับ
กระจายเพื่องอกใหม่
ที่ตรงไหนแรงดันน้ำซึมออกมาเหมือนนี้แรงดันน้ำซึมออกมาหินปูนก็จะเจริญเติบโตออกมา
อืม ถ้ำเนี่ย อย่างที่เคยได้พูดไปอะนะ ผมก็เคยมีประสบการณ์ แต่ว่าไม่คิดว่า ไม่คิดว่าที่ประเทศไทย ไม่คิดว่าที่นี่อะ ยังมีถ้ำที่มีความสมบูรณ์ ของธรรมชาติ แล้วก็ ยังจะสมบูรณ์ต่อไปในอีกอนาคต ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษานะครับ คือเมื่อเช้าลองบินโดรนอ่ะ อ๋อเนี่ย อีกแล้วอ่ะ max flight distance reached เนี่ยทำไมอ่ะ ทำไมวะ storage Account not log in fly at altitude and distance to มันต้องล็อกอินว่ะ เราก็เสียดายมากเลยที่เอาโดรนมาแล้วก็ยังใช้การไม่ได้ เฮ้อหลายที่แล้วนะโดรนเนี่ย โดรนเนี่ย ยังไงเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ควนคางคกนะครับ ผมก็ ไม่น่าเชื่อว่าความรู้สึกแรกที่ขึ้นมาเหยียบที่นี่เราก็ดูว่ามันเป็นเกาะธรรมดาเกาะหนึ่งอะนะ ในเขื่อนอะแต่พอขึ้นมาตรงจุดนี้ ตรงจุดชมวิวเนี้ยแล้วก็ได้เห็นวิวที่ ผมถ่ายไว้เมื่อกี้ โอ้โห รู้สึกว่าวันทั้งวันมัน เฮ้ยมันคุ้มค่าแล้วนะ ครั้งนี้เราต้องเก็บภาพไปฝากคุณผู้ชมไม่ได้ครับ วิวที่เราคิดว่า สวยๆเนี่ย เราต้องเก็บให้ได้ เราเตรียมตัวมาอย่างดี มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ควนคางคกนะครับผมก็คือ <laughs> บินโดรนจ้ะ บินโดรน เอาโดรนไปแล้วก็เหลือแบตอยู่ก้อนเดียวอะไรเงี้ย ผมก็ นำเครื่องขึ้นไป โอเค ลุ้น Come on man ผมจะให้มันบินเป็นวงกลมดีกว่า โอเคปะ แล้วก็ถ่าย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 ไปแป๊บหนึ่งมันเตือนว่า low battery บอกว่าให้นำกลับไหม ผมก็บอก เอ้ย cancel อย่าเพิ่งกลับ ผมก็บินต่อบินต่อ สักพัก เอ้า แบตจะหมด แบตจะหมด พอแบตจะหมด โดนหายแน่ โดรนเนี้ยคือมันมีความหมายตรงที่ น้องคิมซื้อให้ เนื่องในโอกาส อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
กดกดกำกด go back home ไม่ได้แล้วฮะ ไม่มา
Cannot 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 ล่วงล่วงแล้วเราจะ ไปบอกยังไงโดนตก อุตส่าห์บิน เฮ้ย ไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น แล้วไปฝืนคำพูดของมันว่าแบตจะหมดแล้วก็ฝืน <laughs> จอยได้แล้ว สุดท้ายก็แบบ โอ้ย บังคับ กลับมาจนได้จนวินาทีสุดท้ายที่เขาจะล่วงถึงพื้นบินมาจอดอยู่ข้างหน้าแล้วแบบ แบตเหลือเจ็ดอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ คุณผู้ชมครับ เกือบ เกือบ เกือบร้องไห้แล้ว เกือบโดนด่าแล้ว หมดแรงเลย เอาละพูดมาเยอะมากแล้วก็ พรุ่งนี้เราก็จะเตรียมตัวให้พร้อม พรุ่งนี้เราต้องออกจากที่นี่หกโมงแล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่ง ย้ายไปนอนอีกที่หนึ่ง Good night. เฮ้ยแอบแอบกลัวนะ แสดงว่ามันก็เขาเรียกว่า ไม่สบายอะไม่แบบ ไม่ชิลเท่าไหร่ เออก็ต้องระวังตัวนะ ไม่รู้ว่าจะแบบ ลื่นจะอะไรบ้างเนาะ มองเห็นไม่เห็นบ้างนะ เดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูกันคุณนะถือกล้องอะระวังด้วย คุณผู้ชมคุณก็ตามมา ไป